สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน วันนี้พบกับเราที่ช่องรวมแนวทางหวยเด็ดๆ ช่องที่จะพาทุกท่านไปเกาะติดข่าวสารเกี่ยวกับเลขเด็ดเลขดังทั้งหลาย ทั้งในประเทศและนอกประเทศ และวันนี้เราจะมาแนะนำแนวทางเลขเด็ดรายวันกันนะครับ โดยเลขเด็ดรายวันครั้งนี้จะเป็นของหวยพม่า 2D ที่มีทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายจันทร์ถึงศุกร์และในวันนี้จะมีเลขเด็ดตัวไหนบ้าง ไปวิเคราะห์กันได้เลยครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้มาเจอกันในช่วงเวลาเดิม เราจะมาแบ่งปันแนวทางหวยพม่า 2D กันอีกเช่นเคย โดยรอบนี้จะเป็นรอบของวันที่ 22 พฤศจิกายน ปี 2565 ทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายครับ และเช่นเคยเราขอแจ้งผลรางวัลในงวดก่อนหน้านี้ ในรอบวันที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยผลหวยพม่า 2D ในรอบวันที่ 21 พฤศจิกายนในช่วงเช้าได้แก่ 31 และช่วงบ่ายได้แก่ 60 ครับ โดยเลข 31 นั้นเข้าตรงๆกับแนวทางที่ให้ไป คราวนี้มาดูแนวทางประจำวันนี้กันครับ โดยเลขเด่นประจำวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้ได้แก่ 6 และ 8 แบ่งเป็นเลขเด่นตัวหลักคือ 6 เลขเด่นตัวรองคือ 8 และยังมีเลขเน้น 2 ตัวที่น่าสนใจได้แก่ 60 63 68 61 64 80 87 84 83 และ 85 ครับ อีกทั้งยังมีเลขกันหลุดเพิ่มขึ้นมาอีก 4 ชุดได้แก่ 95 31 45 และ 73 และทั้งหมดนี้คือแนวทางหวยพม่า 2D ประจำงวดวันที่ 22 พฤศจิกายน ปี 2565 ทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่าย โดยที่ใครสนใจในแนวทางชุดนี้ ก็สามารถนำไปประกอบการตัดสินใจในการเสี่ยงโชคได้เลยครับ ทางนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจและวิจารณญาณของทุกท่าน ในการเลือกเสี่ยงโชคด้วยนะครับ ขอให้มีสติติดอยู่กับตัวและสตางค์ติดอยู่กับกระเป๋าเสมอ ส่วนในวันนี้ทางพวกเราทีมงานรวมแนวทางหวยเด็ดๆก็ขอตัวลาไปก่อนครับ และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราโดยการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางหวยเด็ดๆในครั้งต่อไป วันนี้ถึงเวลาขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันในครั้งถัดไปนะครับ